สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อ เจ เอ็น ที่ยกมันของช่างนพกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้มาส่งงานคือเก่าค่ะส่งแนวนางปลูกกับผานขุดเนาะค่ะ
แนวไผไปส่งบ้านหนองขามได้บ่น้อ แนวไถนี่
อยู่เขาพระนอนค่ะ
อืม
ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ
บ่ไกลดอก
ก็สิบ่ได้
ได้ก็ดีกันเพราะว่า
พัน
เพราะว่าขี้คร้านออก
พัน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 ผู้ใดนี่
ลง
ค่ะ
หืม
พันไว้
คันไม่ใช่เด็ดนี่เรามาถ่าละก็ของเรา
ห้องมึงก็จังเอา
ห้องรองห้องรองรองรอง
บ่แม่นบักหำก็สั่งอันนี้ก็มาส่งนี่อันนึง
มาส่งนี่คือกัน
แนวไถ
อันนี้ค่ะ
บ่
พ่อเพิ่น
บ่แนวไถนี่อันนึง
ครับ
แนวไถ
เออแนวไถ
<coughs> เป็นผู้
แนวกระจาดอยู่สี่แยกหม้องมือผมจอดไหม
หาคิวงานหางานให้เนาะค่ะพ่อเลาอยู่
จังมาคุณลงมาหาผมคือเก่า
เขาพระนอนค่ะ ทั้งหมดก็หกตัวค่ะนี่ก็
เม็ดละ สี่หมื่นดิ
เม็ดละหมื่น
เม็ดละเม็ดละหมื่น
เมตรละหมื่นเมตรละหมื่น
เม็ดละหมื่น
ถึงร้อยแปด ถึงร้อยแปดมันยากพอดี
มันเป็นรถคูโบต้าบ่ครับ
ตัวตาร้อยแปด
ร้อยแปด
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ศูนย์เก้าสาม สามสามสี่ หกเจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
แต่เราบ่สร้าง
ของช่างนพกาฬสินธุ์ค่ะ
เด็กส่งมาส่งตลอด